ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับเราพันล้านนะครับ ส่งมะม่วงมาให้ทีมงานสาวๆนะ <laughs> ของเราแล้วเดี๋ยวแบ่งหนุ่มๆก็ด้วยนะมะม่วงอะไรอ่ะ รู้ไหมมาดูดิ น้ำดอกไม้ดูดิใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ไหม เออน้ำดอกไม้นี่ปอกสดๆเลย
ใช่ค่ะน้ ใช่น้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้สุกแล้ว
ปอก สุกน้ำดอกไม้สุก
หวาน
คำคมวันนี้ จงทำตัวเหมือนมะม่วง คุณได้มีความสุข นี่นี่นี่ อะไรครับโอ้ให้ชิมด้วยเอาไว้ดูใกล้ดิโอ้โหนี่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 สดๆเลยมะม่วงสุกป่ะ นี่มะม่วงสุกกำลังดีเลยฮะ
อุ้ย
อืม เฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อยถ้าได้ข้าวเหนียวนะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
ข้าวเหนียวเป็นตะแซ่บ
เป็นตาแซ่บ <laughs> นะข้าวเหนียวเอาลองดูลองดูนะโอ้หลายลูกเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับหวานกลมกล่อม ชื่นใจบ๊ายบาย